สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ6ตุลาคมนะครับกับผมแอคโคตรแอ็คนะครับมาอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้นะครับมีเรื่องราวนะครับการเจาะปัญหาเกมรับที่ยุ่ยของลิเวอร์พูลนะครับเราจะแก้ยังไงปัญหานี้นะครับส่วนเรื่องราวของตลาดซื้อขายเมื่อคืนนี้ก็ปิดลงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับมาสรุปตลาดซื้อขายกันมี3นักเตะที่อดย้ายแล้วก็เรื่องราวของบูวัชนะครับออกมาแขวะเจอร์เก้นคล็อปนะครับว่าเป็นพวกเอาหน้านะครับเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดทั้งหมดในคลิปข่าววันนี้กันนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนที่ดีก่อนนะครับรวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บยาถ่าย123แล้วก็ยาหม่องสมุนไพรตาจอมทองนะครับผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพเลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับมาเริ่มกันที่ข่าวสารในวันนี้นะครับ นะ มาโก้กูยิตแฮร์รี่วิลสันเซอร์ดานเชกิรี่สรุปแล้วได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่ออย่างน้อยไปจนถึงเดือนมกราคมนะครับเพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้ตลาด deadline ระหว่างประเทศนะครับ ตกลงบรรลุข้อตกลงกันไม่ได้ครับ สักดีลเลยเพราะว่าด้วยค่าตัวที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้และลิเวอร์พูลก็ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่ปล่อยยืมใครทั้งนั้น3คนนี้ ก็เลยทำให้ผู้ซื้อไม่สามารถมีตังค์ที่จะซื้อ3คนนี้ได้ด้วยสรุป3คนนี้ไม่ได้ย้ายนะครับ นะมีการดำเนินตลาดเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาอย่างที่บอกนะครับทีนี้ ก่อนหน้านี้ผมเคยบอกไว้ว่า ตลาดอ่ะมันปิดวันนี้ปิดไปแล้วใช่ไหมครับ แต่มันจะมีตลาดในประเทศแต่ผมเข้าใจผิดครับผมมาเพิ่งมาอ่านละเอียดนะครับว่า ตลาดที่ในประเทศที่เปิดถึงวันที่16ตุลาคมเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่การซื้อขายกันระหว่างทีมในพรีเมียร์ลีกกับพรีเมียร์ลีกแต่ทีมในพรีเมียร์ลีกสามารถซื้อขายกับทีมที่อยู่แชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูได้ นะ ดังนั้นถ้าจะถามว่า3คนนี้จะมีทีมลีกวันลีกทูหรือแชมเปี้ยนชิพซื้อไหม ก็ต้องไปลุ้นทีมจากแชมเปี้ยนชิพแล้วครับว่าจะซื้อไหมแต่ขนาดทีม ที่อยู่ระดับสูงของประเทศต่างๆหรือแม้แต่พรีเมียร์ลีกด้วยกันเขายังไม่มีตังค์ซื้อเลยครับและทีมจากแชมเปี้ยนชิพจะมีตังค์ซื้อได้ไงอันนี้ตัดทิ้งได้เลย3คนนี้ได้อยู่กับทีมต่อแน่นอนแต่ มันก็จะมีคนหนึ่งที่เจอปัญหาครับมันจะมีคนหนึ่งที่เจอปัญหาคนที่เจอปัญหาก็คือ มาโก้กูยิตครับ นะถามว่าทำไมมาโก้กูยิตเจอกับปัญหาและปัญหาของมาโก้กูยิตคืออาจจะต้อง อยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยโดยที่ไม่ได้ลงเล่นฟุตบอลชุดใหญ่เลยจนกระทั่งเดือนมกราคม เพราะอะไร พรีเมียร์ลีกลงทะเบียนนักเตะ25คนเนี่ยนะครับ17จาก25คน เป็นโควต้าผู้เล่นต่างชาติ นะ เป็นโควต้าผู้เล่นต่างชาติและ ปรากฏว่าผู้เล่นต่างชาติตอนนี้เรานับดูแล้วเนี่ยเอา senior นะไม่นับผู้เล่นดาวรุ่งนะ มี18คนแสดงว่ามันเกิน1แล้วถ้าจะเลือก1ระหว่างเซอร์ดานชากิรี่กับมาโก้กูยิตเนี่ยทั้งลิเวอร์พูลเอ็กโคแล้วก็สื่ออย่างลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดซึ่งรายงานโดยนักข่าวสายหงส์อย่างเดวิดลินเนี่ยก็บอกว่า สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลน่าจะเลือกชากิรี่ถ้าจะใส่โควต้าสุดท้ายที่เป็นนักเตะต่างชาติลงไป นะดังนั้นถ้ากูยิตไม่ได้ถูกระบุไม่ได้ถูกใส่ชื่อไปในพรีเมียร์ลีกหรือแม้แต่แชมเปี้ยนลีกก็จะไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าฟุตบอลลีกครับ เราก็ตกรอบไปแล้วลีกครับแต่อีกทีหนึ่งธันวาซึ่งธันวาถ้าไม่มีลีกครับก็ไม่ได้เล่นอีก อันนี้ปัญหาตกไปอยู่ที่กูยิตแล้วครับเพราะว่า ไม่มีทีมที่มาซื้อ ในขณะที่แฮร์รี่วิลสันเนี่ยสบายหน่อย แฮร์รี่วิลสัน ไปอยู่ในโควต้าของนักเตะ homegrown ได้เพราะแฮร์รี่วิลสันอยู่กับทีมมาตั้งแต่อายุยังเด็กเป็นนักเตะ homegrown แล้วแถมยังเป็นนักเตะ club train ดังนั้นต่อให้ได้ลงหรือไม่ได้ลงก็ตามแต่รายชื่อมันสามารถ ใส่ไปได้จับพลัดจับผลูบางเกม อาจจะได้ลงก็ได้ใครจะไปรู้นะครับแต่แค่กำลังจะบอกว่าแฮร์รี่วิลสันมีที่ของเขาก็คือโควต้าของนักเตะ homegrown แถมได้ club train ด้วยนะครับอันนี้คือข้อมูลที่นำมาฝากกันกับเพื่อนๆในวันนี้ ทีนี้ ปัญหาเรื่องการขายนักเตะเนี่ยไม่ได้เจอทีมเดียวครับขายยากเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยทางด้านเทเลกราฟนะครับสื่อดังเขาทำ ข่าวออกมาเลยนะครับว่าบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจอปัญหาครับกับการที่จะปล่อยนักเตะ ส่วนเกินหรือนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกจากทีมเนี่ย ขายยากขายไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการพยายามปล่อยยืมหรือการพยายามปล่อยขาดก็ตามต่างทำได้ยากทั้งนั้นนะครับทุกทีมเจอปัญหาหมดเดเร่อัลลี่ของสเปอร์เนี่ยก็ปล่อยไม่ได้หรืออีกหลายๆทีมเอาเป็นว่าสกู๊ปตัวนี้คือเขากำลังจะบอกว่ามันเป็นตลาดโควิด -19 ที่ พิษโควิด -19 มันทำลายเศรษฐกิจฟุตบอลกันหมดเหล่าทีมเล็กๆทีมอื่นๆที่อยากจะขายตัวอยากจะอะไรซื้อขายกันยากมากนี่คือซัมเมอร์ที่ซื้อขายกัน ยากโดยเฉพาะทีมเล็กๆเนี่ยเจอปัญหาแบบโอ้โหรุมเร้าครับทีนี้ก่อนจะไปข่าวต่อไปผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับ เสื้อช่องโคตรแอ็คนะครับหลายคนถามเข้ามาว่าส่งวันไหนส่งวันไหนเสื้อมาถึงหรือยัง ผมจะบอกอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเพิ่งมาครับเสื้อที่ผม pre-order ไว้ประมาณ200กว่าตัวเนี่ย เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ผมขอเวลานะครับผมขอเวลาให้ผมในการ แพ็คของจัดส่งอาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะผมทำคนเดียว นะอาจจะวัน2วัน3วันไม่รู้ล่ะผมขอเวลาให้ผมจัดแจงตรงนี้หน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวส่งให้แน่นอนอันนี้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวส่งเมื่อไหร่จะแจ้งอีกทีนึงติดตามได้ใน YouTube นี่แหละเดี๋ยวจะแจ้งข่าวอีกทีนึงนะครับเมื่อวานนี้ตอนก่อนตลาดปิดเนี่ยช่วงเย็นๆนะครับ ก็เริ่มมีข่าวลือแล้วนะครับกับเปาโลกาซานิก้านะครับแม่ มันช่างประจวบเหมาะไหมเพิ่งจะ เพิ่งจะ ผู้รักษาประตูของเราอาเดียนเนี่ยเพิ่งจะโดนวิจารณ์หนักเลยว่าโอ้ฟอร์มไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้สักพักมามีข่าวว่าเริ่มติดต่อไปหาท็อตแนมฮอสเปอร์อยากได้ตัวกาซานิก้านะครับ อ่ะต้นฉบับที่รายงานเนี่ยมาจาก Independent ครับ จริงๆผมต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับว่า Independent เนี่ยเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือนะตามหลักแล้วอ่ะแต่ ผมพยายามเข้าไปเช็ค Independent ครับใน เว็บไซต์ของเขาเลยนะครับ ผมก็เข้าไปหน้าหนึ่งของฟุตบอลไม่เจอครับ ผมให้เพื่อนๆลองคิดตามนะเข้าไปหน้าหนึ่งไม่เจอ แต่เข้าไปในคอลัมน์ Gossip ซื้อรวมซื้อขายมีเขียนอยู่สั้นๆว่าลิเวอร์พูลติดต่อไปท็อตแนมฮอสเปอร์สอบถามถึงเปาโลกาซานิก้า นะแค่สอบถามเฉยๆนะไม่ได้ว่าอะไรเลยนะแค่สอบถามอย่างเดียว นะครับสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวแต่ว่าณตอนนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นเพียงแค่ข่าวลือเพราะว่าถ้ามันเป็นข่าวจริงนะครับ มันจะต้องรายงานโดยเมลิซ่าเรดดี้นักข่าวสายหงของเราที่อยู่ใน Independent แต่นี่มันเป็นเพียงแค่อยู่ในคอลัมน์เล็กๆเขียนสั้นๆ แถมไม่ได้ลงหน้าหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่กำลังจะบอกคือผมว่าเขาก็ลือนะครับแล้วแม้แต่ลิเวอร์พูลเอ็กโคจริงๆก็ปฏิเสธตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ว่า ไม่จริงลิเวอร์พูลไม่ได้มีแผนที่จะซื้อผู้รักษาประตูเข้ามาใหม่นะครับแล้วเมื่อวานนี้นะครับเอาจริงๆแล้วผมไลฟ์สด stream เกมนะครับ โคตรแอ็คฟีฟ่าออนไลน์4รายการของผมนะครับ เป็นรายการเล่นเกมแล้วก็คุยกันเรื่องหงแดงนะคุยกันเรื่องหงแดงด้วย ผมก็บอกมีคนถามเข้ามาถามผมแล้วว่าข่าวกับกาซานิก้าเป็นไงผมก็บอกในเบื้องต้นไปแล้วว่ามันน่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะผมก็บอกไปแล้วนะครับแล้วก็ซึ่ง สุดท้าย มันจบตลาดแล้วครับ มันจบตลาดแล้วใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะผมทำฟีฟ่าออนไลน์4เมื่อวานนี้ stream นะครับหัวข้อคืออลิสซงเบเกอร์ไม่อยู่ เดือนครึ่งนะประมาณ 4-6 สัปดาห์เนี่ย อาเดียนจะแบกรอดไหมเมื่อวานนี้ผมก็พูดไปแล้วเดี๋ยวมาพูดในนี้อีกทีหนึ่งด้วยข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับทีนี้ สรุปตลาดสักเล็กน้อยแล้วกันสำหรับตลาดรอบนี้ของเรานะครับขาเข้ามี3คนนะครับคอตตาซิมิคาร์นะติอาโกอาคันทาร่าแล้วก็ดิโอโกโชตา3คนตลาดขาเข้าส่วนตลาดขาออกเนี่ยมีทั้งสิ้น9คนนะครับเดยันรอฟเรนนะครับย้ายไปซาวบวก ขออภัยเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก11ล้านนะครับอดัมลาน่าย้ายฟรี เอยาเลียนะครับ ไปเรดดิ้งนะครับแบบถาวร 3.5 ล้านลีอานบูสเตอร์ไปเชฟฟิลด์ 23.5 ล้านพร้อมกับออปชั่นซื้อกลับของเราที่ใส่ไว้เราสามารถซื้อกลับได้ภายในระยะเวลา 3 ปีส่วนนาธาเนียลคลายนะครับอันนี้ไปแบบหมดสัญญาไม่มีค่าตัวโรนแกนเช่นกันไม่มีค่าตัวลอริสคาริอุสกับไตโวอาโวยินี่เนี่ยไปแบบยืมตัวทั้งคู่กับยูเนียนเบอร์ลินแล้วก็เชยี่โอโจเนี่ยไปอยู่กับคาร์ดิฟแบบยืมตัวซึ่งก็ ยังมีอีกหลายคนที่ย้ายไม่ได้ ตลาดย้ายไม่ทันนะครับแต่ก็เดี๋ยวรอดูพวกดาวรุ่งบางคนที่ยังย้ายไม่ทันเนี่ย มันย้ายได้ภายใน อาจจะย้ายไปทีมลีกล่างได้อะแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูได้อะที่ผมบอกถึงวันที่16ตุลาคมนะครับแต่ในพรีเมียร์ลีกด้วยกันซื้อขายกันไม่ได้แล้วครับปิดตลาดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ มาดูกันที่ นี่ครับนะ อาริซงเบเกอร์นะครับทุกคนอาจจะทราบกันแล้วล่ะว่าอาริซงเบเกอร์บาดเจ็บนะครับต้องพัก 4-6 สัปดาห์เจอร์เกนคล็อป confirm เรื่องนี้ ทีนี้มาดูกันหน่อยครับว่าเขาเจ็บได้อย่างไรนะครับเจอร์เกนคล็อปก็อธิบายให้ฟังว่า yesterday นะเจอร์เกนคล็อปพูดเนี่ยที่เจอร์เกนคล็อปพูดคือวันอาทิตย์แปลว่าวันเสาร์ครับคำว่า yesterday ของเจอร์เกนคล็อปวันเสาร์เนี่ย มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนิดหน่อยมันเป็นโชคที่ไม่ดีเลยมี2ผู้เล่นเข้าปะทะกัน1คนลุกขึ้นมาได้อีกคนนึงลุกขึ้นมาไม่ได้และคนลุกขึ้นมาไม่ได้นั่นก็คืออาริซงเบเกอร์นะครับเจอร์เกนคล็อปบอกแบบนี้นะเจอร์เกนคล็อปบอกแบบนี้ นะครับ ซึ่งแน่นอนตัวของนักเตะเนี่ย ต้องรอไปประเมินอีกครั้งหนึ่งแต่ในเบื้องต้นเจนเขาก็บอกว่าน่าจะ 4-6 สัปดาห์ ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเจ็บหัวไหล่นะครับคงมาจากการเข้าปะทะกันนะครับ น่าจะเป็นผู้เล่นคนใดคนหนึ่งในทีมเรา ไม่รู้ว่าเป็นใครอาจจะต้องปะทะกันถ้าจะเดานะผู้รักษาประตูจะปะทะกับผู้เล่นเนี่ย มันคงต้องเป็นจังหวะที่ออกมาตัดบอล จังหวะที่ออกมาตัดลูกกลางอากาศ หรือออกมาตัดบอลดวล 1-1 มันต้องเป็นลักษณะนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ใครเอาเป็นว่าเป็นใครไม่รู้แต่มันเป็นอุบัติเหตุอยู่แล้วมันไม่มีใครตั้งใจที่จะทำให้เกิดสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าอาริซงเบเกอร์หายไป6 สัปดาห์เนี่ย คาดว่าอาจจะพลาดจนถึงเกมที่เจอกับแมนซิตี้ในวันที่ 7 พฤศจิกายนเลยนะครับ นะ อาจจะถึงนู่นเลยถ้าเป็นเช่นนั้นนะครับถ้าเป็นเช่นนั้น นะ แต่ถ้าหายไปแค่4สัปดาห์มันมีขั้นต่ำไง 4-6 สัปดาห์ถ้าแค่4สัปดาห์อาจจะพลาดถึงเกมเวสต์แฮมยูไนเต็ดอ่ะเอาที่พลาดแน่ๆ1เลยเกมเจอกับเอเวอร์ตันพลาดนะครับ2เกมเจอกับอาแจ็คเนี่ยพลาด3เกมเจอกับเชฟฟิลด์พลาด4เกมเจอกับมิดเทนแลนด์พลาด5เกมเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยพลาดอันนี้คือที่ชัวร์ๆเลยส่วนเกมกับอตาลันตาและก็แมนซิตี้อันนี้ต้องรอลุ้นนะครับว่าอลิสซงเบเกอร์จะกลับมาทันหรือไม่ ทีนี้ครับเมื่อวานนี้นะครับอาเดียนก็โดนวิจารณ์หนักหน่วงนะครับทั้งในกระแสโลกโซเชียลหรือแม้แต่สื่อต่างๆก็ตามนะครับแต่เจนคล็อปนะครับก็ออกมาแสดงความเห็นนะครับปกป้องอาเดรียนนะครับว่า ไม่ใช่พวกคุณจะไปชี้นิ้ว ว่าเขาเป็นส่วนความผิดทั้งหมดในมุมของเขาเขามองว่าไม่ใช่นะครับเจนคล็อปมองแบบนั้นนะครับ เจนคล็อปบอกว่า สำหรับค่ำคืนนี้ที่โดนไป7ลูกเนี่ยไม่ใช่ความผิดของอาเดรียนคนเดียวแม้ว่า ผู้คนนะผู้คนทั่วไปแฟนบอลหรือแม้แต่คอลัมนิสต์หรือว่านักข่าวต่างๆอาจจะชี้นิ้วชี้เป้าไปที่อาเดียนก็ตามนะครับ นะแต่ว่าเจนเขาบอกว่าไม่ใช่ครับ นะเขาบอกว่าลูกแรกใช่ลูกแรกคือความผิดพลาดของอาเดรียนแล้วมันเป็นความผิดพลาดที่ง่ายไปนิดนึงมันไม่ควรพลาดในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ในลูกอื่นๆ ผู้เล่นคนอื่นๆ ทำกันได้ไม่ดีเลยมันคือการที่เล่นกันไม่ดีทั้งทีมครับนะเราไม่มี ในแต่ละลูกครับแล้วก็หลายๆลูกก็เกิดจากการลูกแฉลบด้วยนะครับ นะดังนั้นเจนเขาก็ยืนยันนะครับว่า ไม่ใช่ปัญหาที่ผู้รักษาประตูเมื่อวานนี้แต่เป็นปัญหาที่ภาพรวมทั้งทีมที่เล่นกันแย่ทั้งทีมนะครับ ผู้รักษาประตูเจนเขายังคงยืนยันว่าผู้รักษาประตูอย่างอาเดียนยังคงเป็นผู้รักษาประตูที่ดีนะครับดังนั้นก็สอดคล้องกับที่ลิเวอร์พูลเราก็ไม่ได้ซื้อประตูใหม่เข้ามาเพราะเขาก็ยังคงเชื่อมั่นว่าอาเดรียนเป็นมือ2ได้นะครับแล้วอาริซงเบเกอร์ก็เจ็บแค่ประมาณ 4-6 สัปดาห์ไม่ได้เจ็บแบบปิดซีซั่นนะครับ นะ อ่ะทีนี้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับสำหรับ เมื่อวานนี้นะครับนะผิดก็ว่ากันไป ก็วิจารณ์กันไปแต่สิ่งสำคัญคือ เราไม่ควรชี้นิ้วไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนะก็เหมือนกับที่เดยัน ลอฟเรนออกมาทวิตเตอร์ครับเดยัน ลอฟเรนออกมาทวิตเตอร์ให้กำลังใจ นะครับทีมเมื่อวานนี้ว่าไม่ควรที่จะไปโทษผู้เล่น1หรือ2คนจากการความพ่ายแพ้นะครับทีมฟุตบอลเล่นกัน11คนนะครับทำงานกันเป็นทีมนะมันบางครั้งมีวันที่ดีและมีวันที่แย่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้วันใหม่เดินหน้ากันต่อปรับปรุงกันต่อ เดียน ลอฟเรนก็เตือนสติได้ดีเหมือนกันขณะที่แอนดี้โรเบอร์สันก็บอกว่าเมื่อวานนี้มันเป็นความผิดพลาดที่เป็นวิปโยคมากๆมันเป็นอะไรที่ มันยากที่จะยอมรับได้มันคือผลงานที่แย่กันทั้งทีมนะแย่กันทั้งทีมมันไม่ควรเกิดขึ้นในลักษณะนี้อย่างไรก็ตามเราเป็นทีมที่สามัคคีน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันและเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันเราจะแก้ไขสิ่งนี้ เราจะต้องไม่ทำให้ฟอร์มการเล่นแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับนั่นคือสิ่งที่แอนดี้โรเบอร์สันก็บอกว่าเราจะพยายามทำให้ดียิ่งขึ้นหลังจากกลับมาจากเบรกทีมชาตินะครับ นะ ก็นั่นแหละครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับสกอร์ 7-2 เนี่ย นะ ในรอบประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลนี่มัน 50-60 ปีครับที่มันไม่เกิดขึ้นที่ลิเวอร์พูลไม่โดนยิง7ลูกเนี่ย แสดงว่า ส่วนหนึ่งเลยนี่มันคืออุบัติเหตุลูกหนังแต่ถามว่าอะไรมันคือความผิดพลาดอะไรมันคือสิ่งที่ทำให้ เกิดปัญหานี้เกมรับยุ่ยและโดนถึง7ลูกอะไรมันคือสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้น มาลองมาดูบทวิเคราะห์จากทาง Sky Sport นะครับก็มีหัวข้อที่ระบุไว้ชัดเจนหนึ่งเลย ความผิดพลาดก็คือ การที่ไม่มีอาริซงเบเกอร์นะครับทำให้ มันคือจุดเริ่มต้นของลูกแรก นะครับ เพราะว่าอาริซงเบเกอร์น่าจะเชื่อใจไว้เนื้อเชื่อใจได้มากกว่าอาเดรียน นะครับนะ ก็ชัดเจนครับก็ลูกแรกที่เสียเป็นอาเดียนแบบเต็มๆเลยนะครับส่วนลูกอื่นๆโทษได้แบบไม่เต็มปากโดยเฉพาะยิ่งลูกฉลับ3ลูกนะครับ ส่วนอย่างที่เจนคอปบอกครับมันไม่ใช่อาเดียนคนเดียวเจนคอปบอกว่ามันไปทั้งทีมเมื่อวานนี้โกเมสเทรนต์อาโนก็ไปกันหมดโดยเฉพาะยิ่งโจโกเมสเนี่ยก็โดนวิจารณ์หนักเมื่อวานนี้เอา ทางด้านโอลิวัสกินไม่อยู่เลยถูกไหมครับ นะ ทางด้านเจมี่คาร์เกอร์เนี่ยก็วิเคราะห์ว่า เดี๋ยวหลังจากเบรกทีมชาติมาเนี่ยนะเขาเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย น่าจะใช้ฟาบินโยลงไปเล่นเซนเตอร์แบ็กแล้วก็น่าจะได้จอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ ทางด้านของ ติอาโก้คันทาร่าหายกลับมาอาจจะหายโควิดกลับมาทันซึ่งถึงตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าควรเจมี่คาร์เกอร์บอกว่าควรให้ โจโกเมสได้พักก่อนหยุดพักผ่อนจิตใจสักแป๊บหนึ่ง นะเพราะตอนนี้เชื่อว่าสภาพจิตใจโกเมสน่าจะแย่มากๆนะครับ นะ คาร์เกอร์ก็มองว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีของโจโกเมสเลยแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ ลิเวอร์พูล high line to blame หรือเปล่า ลิเวอร์พูลหลัง การยืนหลังลายลอยสูงเนี่ย มันกำลังกลายเป็นปัญหาของลิเวอร์พูลหรือเปล่า นี่ก็คือหนึ่งในเรื่องที่ ทุกคนน่าจะ กำลังพูดถึงกันเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ดูเนี่ยไลฟ์หลังเกมของผมนะครับ ผมแคปภาพนี้เป๊ะเลยภาพเนี่ยลิเวอร์พูลเอ็กโคเขาก็วิเคราะห์ว่าลิเวอร์พูลหลังลอยสูงเนี่ย กำลังเป็นปัญหาณตอนนี้โดยเฉพาะยิ่งเกมเจอกับแอสตันวิลล่าหลังลอยสูงเป็นปัญหาเมื่อวานนี้ผมแคปภาพนี้เลยว่าเนี่ยไอตอนจังหวะเสียลูกที่7เนี่ยไอตอนที่เล่นลูกทุ่มเนี่ย เราพยายามโถมไปทางซ้ายเล่นแบบบีบพื้นที่แคบแล้วก็หลังลอยสูงมากๆแต่ ในเมื่อคุณบีบเขาแต่คุณไม่สามารถ บีบเขาจนแล้วเขาแก้ออกมาได้พอเขาแก้ออกมาได้เห็นอะไรครับพื้นที่ด้านขวา โล่งเป็นกิโลแถมพื้นที่ด้านหลังเหลือประมาณกิโลครึ่งอันนี้ผมแค่เปรียบเทียบเปรียบเปรยเฉยๆนะครับ นี่แหละครับ มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งเจมี่คาร์ราเกอร์ก็วิเคราะห์นะครับว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่หลังลอยสูงแต่ปัญหาคือ วิธีการเล่นมากกว่า เจมี่คาร์ราเกอร์บอกว่ามันเป็นปกติครับเล่นหลังลอยสูงมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะมันเป็นเจมี่คาร์ราเกอร์บอกไม่ใช่เรื่องแปลกคุณไปดูทีมใหญ่ทุกทีมทีมใหญ่ที่เล่นเกมรุกอะทีมใหญ่ที่เล่นเกม pressing ใส่คู่แข่งอะ ยังไงหลังก็ต้องลอยสูงเพื่อบีบพื้นที่ให้มันเหลือน้อยแล้ว pressing นำบอลกลับมาแล้วก็กดคู่แข่งต่อนั่นคือวิธีการเล่นของทีมที่เล่นเกมรุกแล้ว pressing ใส่คู่แข่ง นะ มันไม่ใช่สิ่งที่แปลกเป็นสิ่งที่ปกติแต่สิ่งที่มันผิดพลาดสำหรับลิเวอร์พูลก็คือในช่วงหลัง มันมีบางเกมที่ press แล้วคู่แข่งเอาตัวรอดจาก press มาได้หรือบางครั้ง press ได้ไม่ดีพออย่างเกมกับแอสตันวิลล่าเนี่ยเจมี่คาราเกอร์มองว่ามันก็มีทั้งช็อตที่อาจจะ pressing ได้ไม่ดีพอหรืออาจจะมีทั้งช็อตที่คู่แข่งเขา ไปแก้ลำมาสามารถแก้ pressing ออกมาได้และพอแก้ pressing ออกมาได้ปุ๊บ มันหลุดหมดเลย กองหลังของคุณ4คนมันโดนเจาะหมดเลยเพราะว่าเขาโยนยาวเขาสาดยาวเขาแทงทะลุ แล้วพื้นที่ข้างหลังเหลือไปเป็นกิโลนั่นนะครับนั่นคือปัญหาที่ลิเวอร์พูลจะต้องพยายามแก้ในส่วน ของการเล่นแบบนี้ซึ่งจริงๆเจมี่คาราเกอร์บอกว่าเล่นหลังลอยสูงมันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่แค่ว่าลิเวอร์พูลอ่ะมันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือลิเวอร์พูลพยายามเล่น เช็คล้ำหน้า นะแน่นอนลิเวอร์พูลคงถูกสอนมาแบบนี้เจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ทีมงานสอนให้ลิเวอร์พูลเล่นมาแบบนี้มานานแล้วแต่ตอนนี้ไอการเล่นล้ำหน้าคู่แข่งเขาเริ่มมีวิธีการ กำจัดวิธีการเล่นล้ำหน้าของลิเวอร์พูลแล้วเริ่มชนะการเล่นลายล้ำหน้าของลิเวอร์พูลแล้ว คาราเกอร์บอกว่าในมุมของเขาเนี่ยการเล่นหลังลอยสูงมันมีหลายแบบ มันมีแบบว่าคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมว่า ไม่ใช่ว่าจะยืนนิ่งอย่างเดียวรอเช็คล้ำหน้าอย่างเดียวคุณต้องเตรียมตัวที่จะวิ่งถอยลงมาให้ทันด้วย มันก็เป็นสิ่งที่ต้องไปแก้ไขปรับปรุงกันนะครับต้องยืนกันให้ compact กว่านี้ต้องเล่นเกมรับกันให้ดีกว่านี้มันคือระบบการเล่นครับ นะส่วนหนึ่งมันคือระบบการเล่นอย่างที่เจมี่คาราเกอร์บอกนะครับมันไม่ใช่ว่าผู้เล่นอย่างเดียวนะครับมันเป็นที่ระบบการเล่น หมายถึงว่ามันไม่ใช่ผู้เล่นแค่คนเดียวมันเป็นที่ทั้งระบบด้วยอันนี้คืออีกหนึ่งส่วนนะครับนะ ส่วนแกมซูเนตเนี่ยก็ยังพูดเลยนะครับแกมซูเนตก็พูดไว้ในสกายเหมือนกันแกมซูเนตบอกว่า เวลาเล่นหลังลอยสูงเนี่ยกองกลางก็ต้อง pressing ให้ดีด้วย pressing ตัดเกมให้ได้แล้วเมื่อวานนี้แกรมซูเนตชี้เป้านะครับไปที่ เกอิต้าครับว่าเกอิต้าเมื่อวานนี้ไม่สามารถที่จะช่วยเกมรับทางฝั่งขวาได้เลยนั่นคือเกมที่ไม่ดีเลยสำหรับนาบีเกอิต้าส่วนเจงคล็อปก็ยอมรับนะครับว่าช่วงนี้เริ่มมีปัญหากับเรื่องนี้เหมือนกันการเล่นหลังลอยสูงโดนคู่แข่งเล่นบอล run in behind หรือโยนตักมาในพื้นที่ว่างแล้ววิ่งเนี่ย มากขึ้น นะครับ นะครับ นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ต้องยอมรับนะครับ และคงจะต้องนำกลับไปปรับปรุงแน่นอนไอ้ความวิปโยคที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยส่วนหนึ่งมันมาจากความย่ำแย่ของเราแต่อีกส่วนหนึ่งมันมาจากโชคที่ไม่ดีที่โดนลูกฉลับ3ลูก ตั้งแต่ผมดูบอลมาไม่รู้นะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ดูบอลมามากกับผม อายุเยอะๆกับผมเนี่ยดูบอลมาเนี่ยไม่รู้เคยเจอที่มันฉลับ3ลูกในเกมเดียวกันขนาดนี้ไหมแต่ลิเวอร์พูลเจอเมื่อคืนนี้แล้วซึ่งโดยส่วนตัวผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งต้องชมแอสตันวิลล่าว่าเมื่อวานนี้แอสตันวิลล่า แม่งคือ top form จริงๆคือโคตรของโคตร top form นะครับ นะ ก็ประมาณนี้ อ่ะอย่างไรก็ตาม เมื่อกี้คือแง่ร้ายๆที่แล้วก็เป็นปัญหาคือการบ้านที่เราจะต้องไปแก้ไขกันแต่มันก็มีอีก7เหตุผล นะสื่ออย่างตรีบูน่ารวบรวม7เหตุผลที่ว่าแฟนบอลไม่ควรที่จะวิตกเกินไปกับการโดน7ลูกครั้งนี้ มันยังมีมุมที่ว่าเฮ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวมันจะดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับเพราะว่าอะไร หนึ่งเลยเดี๋ยวหลังเบรกทีมชาติอย่างที่พูดไปแล้วล่ะซาดิโอมาเน่ติอาโก้คันทาร่าเนี่ยน่าจะหายโควิดกลับมาเราน่าจะได้ตัวหลักกลับมา2จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ย ที่ตอนนี้ยังไม่ฟิตหลังเบรกทีมชาติน่าจะกลับมาฟิตแบบเต็มถังเลยแหละน่าจะกลับมาฟิตแบบเต็มถังเราน่าจะได้ทีมที่กลับมาสมบูรณ์มากกว่าเดิม2อย่างที่พูดไปแล้วแอสตันวิลล่าโคตรโชคดีเลยบ้าอะไรมาฉลับ3ครั้งไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ3นะครับ การที่เราโดน7ลูกเนี่ยมันคงไม่ใช่สิ่งที่โดนกันบ่อยๆนะ มันไม่ใช่สิ่งที่ว่าจะมาโดน7ลูกกันทุกนัด7ลูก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 ถูกไหมครับมันคือวิปโยคครับมันคือนานๆเกิดขึ้นทีดังนั้นมันไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้แน่นอนกับการโดน7ลูกนะครับ60ปีมันจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งกับลิเวอร์พูลเรานะครับ โชต้าเป็นการซื้อที่ดีแล้วหลังจากนี้ก็จะปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆเชื่อว่าโชต้าจะเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของลิเวอร์พูลในระยะยาวด้วยหลังจากนี้อย่าเพิ่งไปตัดสินแค่นัดเดียว นะ อันนี้ก็โดยภาพรวมนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาคล็อปป์พูดเสมอว่าทีมชุดนี้มีสภาพจิตใจที่โคตรแข็งแกร่ง แล้วเราก็เห็นอยู่เสมอเวลาเป็นอย่างเงี้ยสุดท้ายทีมเราจะกลับมาได้เสมอ จะกลับมาได้เสมอ จะพยายามกลับมาให้ได้เสมอ ไม่จมปักอยู่กับความพ่ายแพ้นะครับ นะ ข้อต่อมา โชคดีอย่างหนึ่งคือตอนนี้อยู่ในช่วงเบรกทีมชาติพอดีเป๊ะเลยเราเพิ่งแพ้มาแล้วเบรกทีมชาติอย่างน้อย มันก็มีเวลาให้พักสงบจิตใจกันสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวหลังเบรกทีมชาติกลับมาสู้กันต่อ มาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดกันต่อไปเอาให้มันดียิ่งขึ้น 4สุดท้ายแล้วครับข้อสุดท้ายเราเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับ เราเจอกับเอเวอร์ตันในเกมที่หลังจากเบรกทีมชาติกลับมา มันก็เป็นเกมที่ดีนะครับเราเจอกับเอเวอร์ตัน เกมเมอร์ซี่ไซด์ซึ่งมันเป็นเกมที่เราจะต้องโฟกัสอย่างเต็มที่แล้วถ้าจะถามเกมหนึ่งที่แบบ ที่ ถ้ากลับมาแล้วแบบว่าเล่นแล้วจะมีความจริงจังมีการใส่เต็มมากเป็นพิเศษมันก็ต้องเป็นเกมกูดิสันปาร์คนี่แหละ เกมที่เราไปเยือนที่กูดิสันปาร์คนี่แหละมันจะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเราจะแบบเล่นแบบจัดหนักใส่เต็มทั้งความพยายามที่อยากจะคืนฟอร์มแล้วก็ความพยายามที่อยากจะเอาชนะเอเวอร์ตันแล้วก็สถิติที่ผ่านมาลิเวอร์พูลข่มเอเวอร์ตันมิดนะครับดังนั้นนี่คือ7ข้อที่ บอกว่าแฟนๆอย่าเพิ่ง panic จนเกินไปแล้วก็ผมเสริมให้อีกข้อหนึ่งจากตัวผมเองฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไม่ได้เตะกันแค่4นัด ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตะกัน38นัดไม่ได้ตัดสินแชมป์กันที่4นัดและการออกสตาร์ท4นัดแรกด้วยชัยชนะ3นัดชนะลีดชนะเชลซีชนะอาร์เซนอล และมาแพ้วิลล่าไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่แย่ อาจจะไม่สมบูรณ์ perfect ถึงขั้นชนะ4นัดรวดแต่ชนะ3แพ้1ได้9แต้ม ไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่แย่หรืออุจาดรับไม่ได้ถ้าเป็นอย่างเช่นแมนยูไนเต็ดนะมีแต้มเดียวอย่างเงี้ย หรือแมนยูไนเต็ดมี4แต้มหรืออะไรแบบเนี้ยแบบมีแค่ 4-5 แต้ม อันนั้นผมว่าออกสตาร์ทไม่ดี นะครับอันนี้ในมุมของผมนะอันนี้ผมเสริมให้อีกข้อหนึ่งนะครับมาทิ้งท้ายกันดูกันที่บูวัตกันบ้างนะครับเซโก้บูวัตเนี่ยหลังจากที่เงียบไปนานเลยครับไม่เคยออกสื่อไม่เคยออกมาพูดครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่เซโก้บูวัตนะครับอดีตผู้ช่วยของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยออกมาพูดผ่านสื่อนะครับ ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับเจอร์เก้นคล็อปและในเบื้องหลังว่าเขามีบทบาทหน้าที่อะไรยังไงกันบ้างนะครับ บูวัตเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่ออย่างโนเบลนะครับ เขาบอกว่า ผมเนี่ยตลอดเวลาที่ผมอยู่กับเจอร์เก้นคล็อปนะผมทำงานกับเขามาตลอดผมทำงานอะงานของผมอะอย่างก็เหมือนผู้จัดการทีมเลยงานของผมไม่ได้แตกต่างอะไรจากผู้จัดการทีมเลยผมทำแทบทุกอย่างนะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยทำทุกอย่างยกเว้น ออกหน้าสื่อยกเว้นไม่ได้สัมภาษณ์กับสื่อนะ นอกเหนือจากการสัมภาษณ์สื่อผมทำทุกอย่างผมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทีม เพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จผมไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องการที่แบบ ให้ทุกแบบยังไงอะเหมือนออกหน้าออกสื่อผมไม่จำเป็นต้องออกสื่ออะไรแบบนั้นนะครับ คือคำพูดนี้มันเป็นการบ่งบอกไกลๆแอบแขวะไกลๆนะครับว่า เบื้องหลังกูทำอย่างเดียวกูไม่จำเป็นต้องมาเอาหน้าเอาอะไรทั้งนั้นซึ่งอาจจะเป็นเชิงนี้นะครับมันตีความได้ประมาณนี้จริงๆนะครับแล้วก็อ่ะถูกถามต่อว่าแล้วลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ยได้มีการส่งข้อความไปยินดีกับลิเวอร์พูลหรือว่าเจอร์เก้นคล็อปบ้างไหม บูวัตบอกว่าไม่ผมไม่ได้ส่งข้อความไปยินดีผม happy นะที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์นะแล้วก็ happy กับแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วย แล้วก็นักเตะด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ส่งข้อความไปยินดีอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เขาเป็นผู้จัดการทีมแล้วนะครับแล้วถ้าบาร์ซ่าติดต่อมาเขา จะตอบรับแบบไม่ต้องคิดมากเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่บูวัตบอกนะครับ ก็สรุปเลยนะครับก็คือเราได้เห็นเลยครับว่าทะเลาะกันแน่นอน 100% ไม่ญาติดีกันแน่นอน 100% คงทะเลาะกันเรื่องนี้แหละครับอำนาจในทีมนะครับนะ ต่างคนก็ต่างมั่นใจว่าตัวเอง ดีพอน่าจะเป็นแบบนั้นแต่สุดท้าย ก็พิสูจน์ได้เห็นนะครับว่า เจนคล็อปไม่มีบูวัตตอนนั้นคนเนี่ยต่อว่าเจนคล็อปเยอะนะครับว่าโอ้ไม่มีบูวัตเนี่ยเจนคล็อปไม่ประสบความสำเร็จหรอกนะครับ ผู้ช่วยเก่งกว่ากุนซือแต่ท้ายที่สุดเจนคล็อปก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วก็ไปร่วมงานใช้เป๊ปไลเดอร์มาแทนแล้วพาทีมได้แชมป์ยุโรปแชมป์โลก แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์พรีเมียร์ลีกอันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ว่าเจนคล็อปทำได้ส่วนบูวัตคุณก็ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไปว่าสิ่งที่คุณพูด คุณจะประสบความสำเร็จในอาชีพของคุณได้ไหมนะครับ ก็ตามนั้นครับอ่ะกด Subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูล 172,000 Subscribe แล้วนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆข่าวสารที่มาจากห้องโคตรแอคนะครับรวมไปถึงช่องทางอื่นๆนะครับ Twitter IG Fanpage Facebook ติดตามได้ทุกช่องทางวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ